สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการในระบบขาย ตามรายการค้าในวันที่ 7 มกรานะคะ ได้รับใบสั่งซื้อวงเล็บ PO เลขที่ 722 จากบริษัทบางบัวทองศึกษาภัณฑ์จำกัด นำมาทำใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า วงเล็บ Sale Order ขายสินค้าชุดวงเวียนมาเพจจำนวน 30 ชุด ชุดละ 1,200 บาท และชุดเทมเพลตเขียว Timely จำนวน 5 ชุด ชุดละ 2,300 บาท เราจะมาบันทึกในโปรแกรมกันนะคะ เข้าไปที่โปรแกรมค่ะ เลือกระบบขายและรับจองสินค้า คลิกปุ่ม Workflow เข้าที่ Sale Order หรือใบสั่งขายนะคะ เล่มเอกสารเราจะใช้เล่ม 0001 ใบรับคำสั่งขาย คลิกปุ่มโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะยังไม่พบรายการใด เพราะเรายังไม่เคยพิมพ์ใบสั่งขายนะคะ ให้เรากดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มค่ะ ช่องเลขที่นะคะ เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะใส่ในช่องเลขที่อ้างอิงคือ 722 วันที่นะคะ เราจะใส่วันที่ 7 คือ 0701 พ.ศ. 58 นะคะ ลูกค้านะคะ รหัสเราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ จากโจทย์นะคะ เราได้รับใบสั่งซื้อจากบริษัทบางบัวทองศึกษาภัณฑ์ค่ะ เลือกที่บริษัทบางบัวทองศึกษาภัณฑ์นะคะ คลิกปุ่มเลือกค่ะ ค่ะ ลงมาที่หน่วยเงินนะคะ เราใช้หน่วยเป็นบาท ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกหน่วยเป็นบาท คลิกเลือกค่ะ ลงมาที่แท็บรายการสินค้านะคะ ในช่อง T นะคะ ให้เราใส่ 1 ก็คือสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ชื่อสินค้าใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราได้รับใบสั่งซื้อคือชุดวงเวียนมาเพจ เลือกที่ชุดวงเวียนมาเพจนะคะ คลิกปุ่มเลือกค่ะ ระบบก็จะทำการดึงรหัสสินค้าและหน่วยนับและราคาขายขึ้นมานะคะ เราใส่จำนวนลงไปค่ะ วงเวียนมาเพจจำนวน 30 ชุด คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณราคาขายให้โดยอัตโนมัตินะคะ มาที่รายการที่ 2 คอลัมน์ T ใส่ 1 ค่ะ ชื่อสินค้าใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ เราได้รับใบคำสั่งซื้อชุดเทมเพลตเขียว Timely อีกรายการหนึ่งนะคะ กด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะทำการดึงรหัสสินค้าและหน่วยนับและราคาขายขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ เราใส่เพียงจำนวนที่ได้รับใบสั่งซื้อมาค่ะ คือ 5 ชุด คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะทำการคำนวณราคาขายทั้งหมดขึ้นมานะคะ รวมทั้งราคาขายสุทธิที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ด้วยแล้วนะคะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ เนื่องจาก Sale Order นะคะ เราจะไม่พิมพ์ออกมานะคะ เราจะกด No ค่ะ กลับมาที่หน้าที่ให้เราบันทึกใบสั่งขายนะคะ เราจะไม่ทำการบันทึกแล้ว เรากด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกชุดข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ ค่ะ เมื่อออกมานะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีใบสั่งขายอยู่ 1 ใบแล้วค่ะ คือเลขที่ภายในคือ 0000001 เลขที่อ้างอิง 722 ชื่อลูกค้าบางบัวทองศึกษาพันธ์ค่ะ เราไม่ต้องการบันทึกต่อเราก็กด Escape เพื่อออกค่ะ Cancel ค่ะ จบการบันทึกรายการได้รับใบสั่งซื้อ PO ค่ะ